สวัสดีค่ะ วันนี้ ป้า เอาโรงเรือน ที่เพิ่งทำ เสร็จใหม่ๆถามว่าเสร็จยัง อืม เหลือระบบ เหลือเหลือเหลือพรางแสงค่ะนะคะ ตอนแรกเราคิดว่า หลังคาขุ่นมันจะ ไม่ต้องพรางแสง แต่ว่า ลองเอาน้องๆออกมาแล้วปรากฏว่าน้องไหม้ค่ะก็เลยต้อง พรางแสง เออ กล้องอาจจะขยื่นนิดนึงนะคะเพราะว่าป้าเดินไม่ค่อยถนัด นี่ค่ะให้ดู ก็ทำเท่าที่มีงบค่ะ เอ่อหลังคาเราก็ไปซื้อ เขาเรียกอะไรนะแผ่นอะไรแต่เป็นมือสองค่ะ ซึ่ง ประหยัดงบได้เยอะเลย <coughs> ขอโทษค่ะ เนี่ยค่ะหลังคา ส่วนเสาก็จะใช้เหล็กกาวไนท์ค่ะ แล้วก็พื้น เดี๋ยวเขาดูใกล้ๆนะคะ นี่ยัง มีของนี่พื้นค่ะ คือจริงๆแล้วถ้าเป็นคนเดินได้ปกติเนี่ย คือไม่ต้องไม่ต้องเป็นพื้นก็ได้จะเป็นพื้นหญ้าแบบนี้ก็ได้ค่ะ แต่บังเอิญว่าทั้งลุงทั้งป้าเนี่ยนั่งวีลแชร์ ก็เลยต้องเอาอิฐมาปู อิฐเนี่ย จะเป็นอิฐที่ค่อนข้างหนาหนาเก้าเอ่อเก้าเก้าเซนนะคะเก้าเซน พอดี เพื่อนๆของลุงเนี่ยเขาทำ ไอ้ โรงอิฐอยู่เขาก็เลยขายให้ราคาพิเศษช่วยๆกันค่ะ ก็เลยได้เอามาปู แล้วก็ส่วนชั้น ก็ ใช้เหล็ก กาวไนท์ค่ะ ชั้นเนี่ยตรงนี้ด้านหน้านี่จะกว้างรู้สึกจะเป็น เมตรแปดสิบค่ะ เสาด้านขวานี่เราก็ยึดกับเสาของโรงเรือนเลยแล้วก็จะมีเสากลางแล้วก็เสา ข้างตอนแรกทำแค่เสาเสาข้างนะคะไม่มีเสากลาง แต่พอเอา แคคตัสไปวางเนี่ยน้องเขาจะแอน ชั้นจะแอนค่ะก็เลยต้องเสริมเหล็กเหล็กกลางไปหนึ่งชุด แล้วก็ด้านบน เราก็จะมีเดินเส้นเหล็กหนึ่งสองสามสี่ห้าเส้นค่ะ เหล็กห้าเส้น แล้วก็ไม่ได้เอา กระเบื้องมาวาง กระเบื้องที่เป็นลอนๆนะคะ ก็ใช้แผ่นเรียบวางเลย ปกติที่อื่นเขาจะมีกระเบื้องเป็นลอนๆ เราก็ เอาเหล็กไปเลยแล้วกัน ลวดเดียวแล้วก็แผ่นมาวางวางเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เอามาแบ่งปันเนาะ ตอนนี้ก็ โรงเรือน มีละ <laughs> แต่ยังไม่มีงบ <laughs> ลงไม้ค่ะ ค่อยๆทำ เพราะว่าเนี่ยค่ะ จะเอาน้องที่เราทำสะสมสะสมมาจากโรงเรือนนั้นนะคะ ย้ายน้องออกมา แล้วก็มาขยาย เพราะว่าเราจะมี น้องเล็กๆหัวเล็กๆเราต้องขยายออกไปก่อน แล้วเราถึงจะรู้ว่า เรามีมีเนื้อที่ว่างเท่าไหร่ เพราะว่ามันเหลือมีหน่อมีอะไรเยอะเลยที่เรายังไม่ได้ยังไม่ได้ แยกลงกระถางค่ะ ก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะ ช่วงนี้ก็จะยุ่งนิดนึง ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไร อัปเดตคราวหน้าก็จะ เอามาให้ เพื่อนๆดูอีกทีนะคะ โอเค คลิปนี้พอแค่นี้ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด ซับสไครบ์ ช่องลุงป้าวาไรตี้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ